สวัสดีค่ะ วันนี้มาถ่ายทำในห้องแลบของคุณสามีอีกแล้วนะคะ พอดีข้างบนห้องประชุมเนี่ยมีคนอยู่นะ ก็เลยมา ทำคลิปด้านล่างนี้นะคะ คลิปที่เราจะมาเตือนภัยกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของน้องคนหนึ่งนะคะ น้องคนนี้แบบโดนอะไรมาแบบที่แอดมินไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะคะ ข้อแรกคือเขารู้จักกับ ผู้ชายที่อ้างตัวว่าเป็นผู้ชายไต้หวันนะคะ แล้วไปทำงานที่แคนาดานะ ก็คือมาจีบน้องเขาแหละนะคะ รู้จักการผ่านแอปหาคู่ค่ะ ผู้ชายคนนี้เท่าที่แอดมินดูรูปถ่ายคือหล่อหนุ่มนะคะ ดูดีเลยอะนะ แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็น เหมือนทำงานต่างประเทศนะคะ ดูดีอะนะคะ สิ่งที่น้องคนนี้โดนก็คือ ครั้งแรกที่เขามาถามแอดมินคือเขาบอกว่า เอ๊ะทำไมเขาจะต้องไปช่วยผู้ชายคนนี้เนี่ย สอบถามเรื่องบัญชีของผู้ชายคนนี้ด้วยแอดมินก็บอกเขาว่า เอ้ยสงสัยคุณจะโดนแบบที่ว่าให้ไปเปิดบัญชีออนไลน์แล้วล่ะนะคะ แต่เขาบอกว่าเขายังไม่ได้โอนนะคะแอดมินก็เลยแบบ สบายใจหน่อยนะคะสงสัยยังไม่โดนหลอกนะคะ ที่ไหนได้นะคะพอคุยไปคุยมากลายเป็นว่า หนึ่งน้องเขาเนี่ยเคยโอนเงินไปช่วยผู้ชายคนนี้แล้วล่ะนะคะตอนที่ผู้ชายบอกว่าเขาจะไปทำงานที่แคนาดา แล้วบัญชีของเขามีปัญหานะคะน้องก็ได้โอนเงินเข้าไป 50,000 บาทไปช่วยเขานะคะ หลังจากนั้นไม่พอค่ะ น้องคนนี้เนี่ยยังต้องไปเปิดบัญชีที่ธนาคารกรุงเทพนะคะ แล้วยกบัญชีของเขาให้กับบริษัทนี้ค่ะ ที่เขาอ้างตัวมานะคะว่า ช่วยไปเปิดบัญชีให้หน่อยนะคะ เนื่องจากว่า บัญชีเขามีปัญหานะคะ แล้วทางบริษัทเนี่ยต้องการจะโอนเงินให้เขานะ ก็เลยให้น้องคนนี้ไปช่วยเปิดบัญชีในเมืองไทยนะ ลองคิดดูสิว่ามันสมเหตุสมผลไหม คนที่ต้องไปทำงานในแคนาดา แล้วทำไมมาให้ใครก็ไม่รู้มาเปิดบัญชีในเมืองไทยให้เขาถูกไหม แล้วเขาก็บอกว่าเขาคุยกับสแกมเมอร์ทุกวันนะ คือมีการโทรคุยกัน call วิดีโอคอลกันด้วยนะคะแอดมินก็ คือ มันทรงมันดูแล้วคือมันมาสแกมเมอร์เลยนะ เพราะว่าไอตัวบัญชีที่เขาส่งมาให้แอดมินดูคือมันเป็นของสแกมเมอร์ แต่ทำไมมันกลายเป็นว่ามันคุยกับน้องเขาได้ทุกวัน ซึ่งมันแปลกมากนะคะ คือไปไปมามากลายเป็นว่า จนสุดท้ายอ่ะแอดมินมั่นใจว่าคุณคุยกับสแกมเมอร์แล้วล่ะ เพราะ พอน้องคนนี้เนี่ยเขารู้ตัวว่าเขาอาจจะเป็นเหยื่อให้กับแก๊งสแกมเมอร์นะคะ แก๊งนักต้มตุ๋นเนี่ยเขาก็ได้ไปปิดบัญชีนะคะ พอเขาปิดบัญชีเสร็จเนี่ย แก๊งนี้โทรมาหาน้องเขาแบบถี่มากเลยนะคะ คือประมาณว่า ทำไมคุณไปปิดบัญชีแล้วคุณไม่บอกผม คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณอาจจะทำให้ผมเนี่ยโดนไล่ออกจากงานนะ คืออ้างมาต่างๆนานานะคะ แล้วเขาก็บอกว่าให้น้องคนนี้เนี่ยโอนเงินเข้าไปบัญชีนี้ชื่อนายมานัสนันนะซึ่งบัญชีที่เขาแจ้งมาเนี่ยมันไปตรงกับของคนที่โดน ยอดโอน 200,000 ไงฮะ ที่เพิ่งทำคลิปไปแจ้งวันสองวันที่แล้วนะคะว่ามีอยู่คนหนึ่งที่โอนเงินให้กับสแกมเมอร์ไป 200,000 บาทนะคะ ที่ไปช่วยสแกมเมอร์ทำรายการผ่านบัญชีออนไลน์นี่แหละนะแล้วสุดท้ายเนี่ย คือสูญเงินไปเกือบ 200,000 บาทเนี่ยก็คือได้รับแจ้งเป็นบัญชีเดียวกันนะแอดมินก็คือมั่นใจเลยว่าคุณโดนแล้วล่ะนะคะ แต่ทีนี้คือว่าน้องคนนี้เนี่ยเขายังแบบสองจิตสองใจอ่ะเขาแค่ไปปิดบัญชีนะคะ ตอนนี้คือเขากำลัง จะไป แจ้งความลงบันทึกนะเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจอยู่ค่ะ น้องเขาบอกว่า เขาตกใจมากที่เงินมันเข้าบัญชีเข้าออกตลอดไงฮะ คือน้องเขาไม่มีบัญชีกับตัวเองใช่ปะคือเขายกให้กับบริษัทนี้ไปแล้วคือแจ้งเลขที่บัญชี กับแจ้งรหัสอะไรไปแล้วล่ะนะ แต่ทีนี้คือว่ามันมีการแจ้งเตือนผ่านโทรศัพท์ไงฮะน้องเขาก็จะได้รับข้อความตลอดว่าเดี๋ยวมีเงินเข้าเดี๋ยวมีเงินออกนะคะ เขาก็เลยเอะใจว่า เอ๊ะมันตกลงมันยังไงเขาก็เลยไปเปิด YouTube นะแล้วไปเจอคลิปของแอดมินนะคะก็เลยสอบถามเข้ามานะคะ พอไล่ถามไปเรื่อยๆเนี่ยถึงได้รู้ว่าน้องคนนี้เป็นทั้งเหยื่อที่โดนหลอกรักนะแล้วก็ให้โอนเงินเข้าไปด้วย3คือไปเปิดบัญชีให้กับแก๊งสแกมเมอร์อีกนะตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นห่วงน้องเขาว่าคุณอาจจะเจอคดีด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะบัญชีน้องเขานะเปิดมาแล้ว3เดือนนะคะ แล้วก็ช่วงระหว่างนี้นะก็มีเงินเข้าออกคือพอเข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออกคือน้องเขาบอกว่า เขาไม่ได้เงินจากส่วนนั้นเขาก็ไม่ได้รับจ้างไปเปิดบัญชีแค่โดนคนหลอกนะหลอกใช้อ่ะนะ แล้วแอดมินก็พยายามอธิบายให้น้องเขาฟังว่าน้องรู้ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยให้น้องคิดอย่างนี้ค่ะว่ามันกำลังจะให้น้องไปติดคุกแทนมันค่ะ นะถ้าน้องคิดอย่างนี้เนี่ยน้องจะได้สติแล้วก็รู้ว่าเอ้ยฉันกำลังโดนหลอกอยู่นะถ้าเรายังคิดว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นคนรักเราอยู่นะคะ เราก็ยังอาจจะคิดจะช่วยมันอีกนะเพราะสแกมเมอร์บอกว่าคุณต้องรีบเอาเงินในบัญชีนั้นเนี่ยโอนคืนไปให้กับบริษัทนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยผมจะโดนไล่ออกนะคะ เอ้ยก็คือพูดแล้วนะน้องคนนี้แบบก็คือน่าสงสารนะก็คือเขาก็เป็นคน อยู่ต่างจังหวัดด้วยนะคะ เท่าที่ดูมาเขาน่าจะเป็นเหยื่ออีกคนหนึ่งนะคะโดนทั้ง3เด้งอะนะโดนทั้งแบบ หลอกรักอะเสียความรู้สึกนะแล้วก็ โอนเงินไปอีกนะ 50,000 นะของตัวเองนะโอนไป 50,000 นะคะ ยังไม่พอนะคะ คือยังไปเปิดบัญชีให้แก๊งมันใช้อีกนะกลายเป็นว่าอะไร เป็นทั้งเหยื่อและ โดนมันล่าเข้าไปเป็น ร่วมขบวนการด้วยทั้งที่ตัวเองไม่รู้ตัวนะ แล้ว วันนี้เนี่ยน้องเขากำลังจะไปแจ้งความเพื่อที่จะลงบันทึกนะคะ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจให้กับ ตำรวจว่าฉันก็โดนเหมือนกันนะ เรื่องนี้นะก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะคะไม่ว่าเราจะรู้จักกัน นานขนาดไหนนะคะคือน้องคนนี้นะเขาแค่คุยกันทางออนไลน์3 เดือนเองนะ เขายังไม่เคยเห็นหน้ากันนะคะ แต่แอดมินก็คือแจ้งเตือนนะไม่ว่าเราจะเคยเห็นหน้าหรือไม่เคยเห็นหน้านะคะห้ามให้คนอื่นใช้บัญชีของเรานะคะเพราะเราไม่สามารถที่จะรับประกันได้ว่า เขาจะใช้บัญชีของเราโดยสุจริตหรือเปล่านะถ้าเจอแบบน้องคนนี้หรือเราเจอคนไม่ดีนะเอาบัญชีของเราไปใช้ในทางที่ผิดเนี่ย เรามีโอกาสโดนข้อหา ฟอกเงินด้วยนะคะ เท่าที่เช็คดูมาตราไอตัวอัตราโทษทางกฎหมายเนี่ยถ้าคดีฉ้อโกงเนี่ยคุณจะโดน 1-3 ปีนะคะทั้งปรับทั้งจำนะคะหรือถ้าไปเจออีกคดีหนึ่งก็คือไอ้คดีฟอกเงินเนี่ย1-10 ปีนะคะก็ดูว่ามีกี่คนที่โอนเงินเข้ามาหาคุณนะคะโอนเข้ามา5คุณเขาก็คูณ5เข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราต่อไปต้องระวังนะคะ เรื่องอะไรที่เราไม่รู้เราอย่าไปทำนะคะ คือ สำหรับเคสนี้นะแอดมินบอกได้เลยว่าสแกมเมอร์แบบ โหดร้ายมากใจร้ายมากคุณอยู่ดีๆคุณไปดึงคนที่ไม่รู้อิโนอิเน คือหลอกแม้กระทั่งให้เขาไปเปิดบัญชีให้คุณนะคุณคิดดูสิเนาะถ้าเขาสมัครใจมันก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ป่ะคือคุณจะไปว่าเขาด่าเขาได้ไอ้นี่คือไม่รู้เรื่องเลยอะอยู่ดีๆคือ ช่วยคนรักเปิดบัญชีนะเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ เพิ่งจะรู้ตัวเมื่อตะกี้นี่เองอะเพราะเขาคุยกับแอดมินตั้งแต่เมื่อคืนนะ ก็ทีแรกก็ถามถามไปถามมาแอดมินยังคิดว่า มันไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับน้องเขาเพราะว่า เขาถามคำถามมาแบบแอดมินว่าเด็กคนนี้อย่างน้อยๆคือยังพอรู้ตัวอยู่นะไม่หลงเข้าไปนะที่ไหนได้พอไล่ถามไปเรื่อยๆคืออุ้ย หนักกว่าชาวบ้านเขาเลยค่ะนะ โอเคจ้าก็ฝากแชร์คลิปออกไปเยอะๆนะคะเผื่อเราจะได้แจ้งเตือนคนที่ กำลังคุยกับสแกมเมอร์อยู่นะเขาจะได้รู้ตัวนะคะ โอเคถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็ให้ฝากข้อความไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะแอดมินจะตอบให้ตลอดเวลาเลยค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ